นี้เรามาถึงชั้นไหนแล้วครับ
ชั้น6ค่ะ
มันมีทั้งหมดกี่ชั้นครับมีทั้งหมดกี่ชั้น
7 ชั้น7 ชั้น
7 ชั้น
เรากำลังจะไปชั้น7
จะไปพิชิตชั้น7ใช่ไหมครับ
ใช่แมน
โอเคเพราะว่าชั้น7มีแต่ป่าจริงไหมเดี๋ยวต้องลองครับ ยังไงวันนี้ มาทั้งทีก็ต้องไปให้สุดครับผมภูทอกครับ7ชั้นนะเนี่ย มาถึงจุดนี้ได้ไงครับ จุดต้อง มากินน้ำฝนนะฮะ โอ้โห ถ้าจะเหนื่อยมากครับ สดชื่นไหมครับสดชื่นไหม สดชื่นไหมครับ
จริงตัวเองลองล้างดูสิ
สดชื่นไหมครับ นี่คืออะไรครับนี่แม่ เยี่ยมเลย
เองเอาไปล้างมันเย็นเร็วเย็นสดชื่นมาก
เป็นไงนะ
เย็นสดชื่น
เย็นสดชื่นเลย
ลองธรรมชาติเลย
โอ้โห
เร็วไปล้างดู
สุดยอดจริงๆฮะ